เคยทราบว่าคนที่ไปเกิดใหม่เนี่ยไม่ใช่วิญญาณนะครับเราจะคิดว่าเป็นวิญญาณวิญญาณเราจะมาที่นี่เราคิดว่าคนนี้มีวิญญาณแต่จริงๆวิญญาณเป็นแค่ธาตุธรรมดาเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาวิธีไม่เกิดมาใหม่นะครับก็คือความเป็นอมตะ โดยได้รู้จักว่าสัตว์ตัวนี้คือใครนะครับอย่างที่เวลาเราเราทำวิปัสสนาเนี่ยเราทำสมาธิเมื่อกี้เนี่ยนะครับเราจะเห็นใช่ไหมว่าว่าจิตมันเป็นยังไง นะ รูปเป็นยังไงจิตเป็นยังไง เวทนาเป็นยังไงสัญญาเป็นยังไงสังขารเป็นยังไง ถ้าพิจารณาเห็นได้เห็นได้นะครับถึงจะรู้ว่ามันจะมีคนอยู่มันมีจะมีคนอยู่คนหนึ่ง ที่ไม่ใช่รูปร่างกายไม่ใช่เวทนาไม่ใช่สัญญาไม่ใช่สังขารไม่ใช่วิญญาณและไปดูเขานะเห็นจิตมันเกิดดับเกิดดับอยู่ระหว่างรูปกับนามนะครับ เมื่อเราเห็นตัวนี้เราจะได้เห็นตัวนี้ตัวที่เราเป็นสัตว์เนี่ย สัตว์ตัวนี้เข้าไปเพลินเข้าไปพอใจเข้าไปมีตัณหากับ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่แหละคือตัวที่ไปเกิดใหม่ถ้าเราปฏิบัติแล้วจนเราทิ้งขันธ์ห้าได้ เมื่อไหร่เราจะเข้าสู่ความเป็นอมตะคือนิพพานนะครับเพราะฉะนั้นนิพพานต้องพูดเยอะๆต้องพูดบ่อยๆและเป็นไปได้จริงในปัจจุบันนี้ด้วยพระองค์การันตีไว้นะครับผมมี มีข้อมูลแต่ว่าท่านอาจจะจะไม่ค่อยได้ได้ยินได้ฟังทีนี้เราอันดับแรกเลยเนี่ยนะครับคำว่านิพพานเนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลไม่ใช่เรื่องสูงไม่ใช่เรื่องเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นขอให้ท่านผู้ปฏิบัติทุกท่านเนี่ยได้ตระหนักตรงนี้นะครับว่า ถ้าใครแค่เป็นปุถุชนผู้ได้สดับธรรมตถาคตเนี่ยนะครับ ทรงจำธรรมตถาคตแค่บทเดียวนะครับ บทไหนก็ได้ให้คล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น นะครับ บทเดียวเท่านั้นถ้าท่านท่องได้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นเนี่ย พระพุทธองค์การันตีเลยว่า ท่านจะได้ไปเกิดเป็นเทวดา และในภพของเทวดาจะบรรลุธรรมได้ในสี่อาการด้วยกันนะครับ สี่อาการอย่างไรคือหนึ่ง ไปเกิดเป็นเทวดาปั๊บระลึกถึงบทแห่งธรรมได้เองก็ได้นี่ก็บรรลุธรรมหรือสองมีภิกษุผู้มีฤทธิ์ขึ้นไปแสดงธรรมบน ชั้นเทพบริษัทหรือสามมีการแสดงธรรมในหมู่เทพบริษัทเราก็บรรลุธรรมหรือสี่เทว